อยากจะสุดแต่โดนหยุดที่เงินดาวน์มาหาป๊อปอายเลยครับพี่ คันนี้ครับ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Hatchback โคตรสวยโคตรสุดนะครับ ของแต่งหมดนี้ออกรถ เก้าสิบเก้า บาท ไม่มีเก็บเพิ่มครับ และวันละรถเอาแบงค์สิบมาแลกเงินดาวน์ได้อีก หนึ่งแสนทองอีกหนึ่งเส้น ซื้อผ่อนดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย ประกันไม่ต้องจ่ายปีแรก เอาเงินคืออะไรวะ เหมือนพี่ผ่อนสี่ปีครับ พี่จ่ายสามปีพอดอกเบี้ยอีกปีหนึ่งผมจ่ายให้สุดยอดป่ะ นะครับผมนะโคตรสุดครับ และเหมือนที่บอกครับ ออกรถกับป๊อปครับ รถมือสองราคาถูกรับประกันศูนย์นะครับ ดอกเบี้ยออกใหม่พี่ คันนี้รับประกันอีก สอง ปีครับ จัดไปครับ เหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลย แตกต่างกันที่ว่าใช้เงินออกรถแค่ เก้าสิบเก้า แค่นั้นเองให้ดูครับ หมดนี้ครับ ท่อแต่งมาให้แม็กใส่ให้หล่อๆอย่างนี้ บางคนถามรถมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่สักคัน ออกใหม่ล้านกว่า ผมขายไม่ถึงล้านครับพี่นี่เลยครับ ขายเท่าไหร่คันนี้ เก้าแสนกว่าแค่นั้นเองโอ้ หมดนี้ไม่มีพี่เพิ่มนะ ขาย เก้าแสน ออกรถ เก้าสิบเก้า ครับ ราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบไม่ต้องค่าทำการนะครับ ให้ดูครับพี่ ออกโคตรง่ายนะพี่ บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวนะครับ ไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ครับ รถมีปัญหาบอกแล้วนะครับ ดูแลสวนทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจด่วนเลยพี่ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาคิดได้ออกคอมเมนต์เลขสิบนะครับ หรือ เซลฟี่กับแบงค์สิบแล้วมาก็ได้นะครับ แล้วก็ ทักมาเลยที่ ไลน์ at popk หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ นะครับ และสุดท้ายเลยนะครับพี่นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง ทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ สามเหลี่ยมออโต้โอ้โหโคตรสวยพับเบาะได้ด้วย โคตรสวยพับเบาะได้ด้วย เป็นไงนะครับ โอ้โห ชุดตรงชุดแต่ง โอ้โห ขอบคุณมากครับ